สวัสดีครับ วันนี้จะพาไปเก็บเครื่องรางสายโจมตีใกล้นะครับ ที่สำคัญเลยก็คือ Winged Sword insignia นะครับ ยิ่งตี ได้ฮิตมากเท่าไหร่ยิ่งได้ พลังโจมตีมากขึ้นเท่านั้นนะครับ ก็อยู่แถวบริเวณทะเลสาบลีโอเนียนะครับ หลังปราสาทสตอมวิลนะครับ เดินทางง่ายๆไปเลย ไปลุยกัน ครับผม อันนี้ผม speed นิดนึงนะ จะได้ไม่เสียเวลาคุณผู้ชมมากนะครับ เดินตรงอย่างเดียวครับ ไม่ต้องคิดเยอะเลย นะครับ warp ตรงจุดที่มีคนขายของนะครับ เข้ามาได้เลยครับ ก็ภายใน ภายในถามว่ายากไหมสำหรับคนที่เวลต้นๆก็จะยากหน่อยครับอ่า มีติดพิษ ส่วนใหญ่จะติดพิษ มีพิษ จริงๆเดินผ่านไปเลยก็ได้นะครับ แต่พยายามลองที่ ลองอ่า <laughs> ดาบเวทดูนะครับ ว่ามันยิงมันจะมันยิงกดลงได้ไหมมันยิงกดลงไม่ได้นะครับยิงหันขึ้นได้อย่างเดียวนะครับ ใครใช้ก็ต้องดูเรื่องจุดนี้ด้วยนะครับ แต่ถ้าใครสนใจเซตที่ ผมใช้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ ค่อนข้างรุนแรงเลย damage แต่ยังหัดใช้อยู่ตอนแรกเป็นสายตีใกล้นะครับ ตอนนี้เปลี่ยนมายิงเป็นเล่นเวทแทนละระยะไกล เดินนะครับ พยายามเดินนะครับ อย่างระมัดระวังนะครับ ดันแรกๆไม่ค่อยมีอะไรครับ เก็บได้ง่ายๆเลย พยายามไปปรับเข้าไปปรับบอสให้ได้นะครับ เตรียมตัวนะครับ ก่อนเข้าบอสนะครับ บอสจะเป็น อัศวิน อัศวินที่มีดาบคู่ครับ อัศวินเสื่อมสลายหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ จำชื่อเขาไม่ค่อยได้ แต่เพื่อความปลอดภัยนะครับ เราต้อง summon ทุกครั้งนะครับ เพราะเราจุกไม่เก่ง โอเค เรียบร้อยครับผม ก็ได้มาแล้วนะครับ ใครหาไม่เจอหรือหาอยู่ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ สวัสดีครับ